ในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้าและรู้ว่าพระเยซูสิ้นพระชนม์ให้เรา พระองค์ส่งพระวิญญาณมาอยู่กับเราพระคุณอยู่กับเราช่วยเราในทุกเรื่องนั้นเราควรจะมีท่าทีในการตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าอย่างไรท่าทีนี้สำคัญมาก การตอบสนอง บางทีมนุษย์บางคนนะครับไม่สนใจเลยพระเจ้าทำอะไรให้ฉันไม่แคร์ฉันไม่สนใจฉันก็ทำตามของฉันฉันใช้กำลังของฉันเองฉันจะอยู่ทำไมเพื่อพระเจ้าฉันก็ ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลย โหยพระเยซูตายให้เรานะครับดังนั้นผมต้องมีท่าทีที่ถูกต้องในการตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าก็คือผมอยากจะดำเนินชีวิตที่พึ่งพาพระคุณของพระเจ้าตลอดเวลา ไม่ได้พึ่งพาความเก่งกาจสามารถของตนเอง ว่าตัวเองเก่งแค่ไหนทำอะไรได้มากแค่ไหนผมขอพึ่งพระคุณทุกเรื่อง นอกจากนั้นยังไม่พอผมจะปฏิบัติต่อพระคุณของพระเจ้าที่ประทานและทำงานในชีวิตของผม ให้เป็นสิ่งที่มีคุณค่า และเป็นสิ่งที่ผม เห็นความสำคัญมากๆผมไม่ปฏิบัติต่อพระคุณของพระเจ้าแบบเป็นของอยากเยื่อแต่ผมเห็นพระคุณของพระเจ้ามีค่ามากกว่ารถที่ผมขี่ บ้านที่ผมอาศัยอยู่มากกว่าเงินที่อยู่ธนาคารพระคุณของพระเจ้ามีคุณค่ามากซื้อด้วยเงินก็ไม่ได้ และพระคุณของพระเจ้า มีผลประโยชน์ต่อเรามากมายในทุกด้านจริงๆ